ตัว 7,000 กลับบ้าน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ใช่ครับ
ไหนเวลาที่เหลือไปไหน เฮ้ยพี่ตอบผมเลย เคยสงสัยไหมครับว่าอาชีพคนแบกหมูเนี่ยต้องทำงานกี่โมงวันหนึ่งเนี่ยแบกกี่ตัวค่าแรงเขาเป็นยังไงไม่รู้เขาจะบอกว่านะแต่ว่าเราอยากรู้เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า วันนี้จะมาส่องอาชีพหนุ่มแบกหมูแล้วหุ่นนี่แต่ละคนเดี๋ยวพาไปดูเลยซิกแพคอันนี้เริ่มงานยังพี่
กำลังจะไปเริ่มครับผม
เนี่ยนะ
ครับผม
ของพี่นี่ถ้าเกิดจะถามเนี่ยคืออาชีพอะไรพี่
เข็นหมูครับผม
เหรอเข็นหมูแล้วถ้าแบกหมูด้วยไหม
ได้แบกด้วยครับ
แบกด้วยพี่เชือดหั่นด้วยไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
แยกกันอีกเหรอ
ใช่ครับแยกกันครับ
แล้ว อันนั้นคือคนแล่
ใช่คนแรกผมเป็นคนเข็นอย่างเดียวเข็นไปลงที่ร้าน
ไป
ให้อย่างเดียว
อ๋อเข็นอ๋อไปเข็นที่ร้านอย่างเดียว
ใช่ครับผม
วันหนึ่งนี่กี่ตัวพี่
100 กว่าตัว100 กว่าตัว
จะบ้าหรือไงต่อคน
ต่อทุกคันเลยครับคันหนึ่งก็ประมาณ25 ตัว
อ๋อรถ
5 ตัวตามใช่
หกล้อที่มาอย่างงี้
25 20แล้วแต่เขาที่เขามา
ค่าแรงยังไงพี่เป็นรอบหรือเป็นตัวหรือเหมา
เป็นตัว
ตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ครับเป็น
บอกได้ไหมบอกได้ไหมตัวเท่าไหร่พี่
ตัว15 บาท
ตัว15 บาทวันหนึ่งนี่เยอะพี่
ไม่ค่อยเยอะหรอกครับเดี๋ยวนี้งานน้อย
เมื่อก่อนนี่บูมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปดูอาชีพพี่ดีกว่าอันนี้ไปดูด้วยอยากรู้ว่าพี่เข็นหมูไงหมูตัวหนึ่งกี่โลอ่ะพี่
ได้เลย ก็ประมาณ110
หมูตัวหนึ่ง110
120ประมาณเนี้ยครับ
110 120
ครับผม
แล้วซีกหนึ่ง
50 กว่า
50 กว่าอันนี้ไม่รวมเครื่องในใช่ไหมพี่
50 ใช่ครับ
ถังหนึ่งกี่ตัวพี่
ฮะ
ถังหนึ่งกี่ตัว
ใส่สามตัวครับแล้วแต่ถ้าตัวเล็กก็ใส่สามตัวไอ้ตัวเล็กก็ใส่สี่ตัวใหญ่ก็ใส่สามครับ
ถังหนึ่งอะนะ
ใช่ครับสามตัว
6 ซีก
ใช่ครับ
ซีกละ50 โล
ใช่ครับ
โอ้600 โล ถ้าเกิดอย่างผมมือใหม่เนี่ยลองเข็นได้ไหม
แนะนำอย่าดีกว่า
นะครับท่านผู้ชมครับสบายผมแล้วแหละ พี่เขาบอกว่าแนะนำอย่านะครับ
มาแรกๆผมปวดหลังไป3 วันอะ
เหรอไข้แตกเลยวะพี่
ไม่มีไข้แต่หลังมันปวดระบม
เหรอ
นอนไม่ได้
ดูดิ อย่างเงี้ย600ได้ไหม
อันนี้มีเครื่องในด้วยครับ
มากกว่า600 โลอีก
ครับมีเครื่องในอยู่ข้างในอยู่ด้วย
เอาไว้ว่าที่ผมเคยสัญญาอยากให้ทุกคนดูว่าผมจะลองเข็นดูไม่เอานะครับ
มันไม่ถูก
อันนี้พี่เข็นมากี่ปีเนี่ย
ผมหมอผม3 ปีครับ
3 ปีประสบการณ์เข็นหมู ซีกที่หนึ่งแล้วมาแล้ว นี่จะมีกล้ามตรงนี้ขึ้นนี่นะจังหวะเก่งพอดึงปุ๊บเก่งขึ้น เราไปเสียเงินเข้ายิมเนี่ยไม่ต้อง เรามาทำอาชีพ เข็นหมู ไม่ต้องเสียเงินด้วยได้เงินอีกต่างหากได้กล้ามเนื้ออีก ดูจากการดึงอย่างนี้จะต้องมา อันเนี้ยไบเซปอันเนี้ยตับอักเสบเฮ้ย
Wow.
<laughs> ไอ้ครึ่งเนี้ยพี่ราคาเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าหน้าฟาร์มมันเท่าไหร่
ประมาณ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เขา
ตอนนี้70อ่ะ
โลละ70
ครับผมเป็นนะ
หมูเป็นโล70หั่นครึ่งซีกแล้วก็คูณไป คูณ50ตัว 7,000 ตะกี้คุยกับพี่เขาใช่ปะออกจากบ้านเที่ยงแปดริ้วกลับบ้าน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ใช่ครับ
ไหนเวลาที่เหลือไปไหน เห็นไหม
แวะไปไหนเปล่า บ้านอยู่แปดริ้วนู่นน่ะ
<laughs> ออกจากบ้านเที่ยง
อืม
ถึง4 ทุ่ม
<laughs>
ไปเดี๋ยวนี้ไปร้านไหนพี่
ร้านเจสุรีครับผม
เจสุรีดูแขนดูแขนพี่เดี๋ยวผมคุยไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วพี่ต้องเข็นเครื่องในด้วยไหม
เข็นไปแล้วครับข้างในลงไปแล้วครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างงี้ก็ต้องตากล้องผมมันจะก้าวช้าเลยนะพี่ ไม่ใช่เล่นนะเข็นที่เนี่ยถังละ600 กว่าโลใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่ผมก็อยากลองกันนะผมว่าได้นะ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
อันนี้ใกล้ถึงแผงยังพี่
เนี่ยครับ
ผมลองได้ไหมผมขอลองได้ไหมพี่เป็นโค้ชให้ผมได้ไหม เอ้ยผมลองได้ไหม
ได้แล้วแต่พี่เลย
อ่าฮะ
เดี๋ยวตรงนี้
400
อัน
แล้วกัน
โล
นี้เดี๋ยวเลี้ยวนี่แล้วกันเนี่ย
ได้
400เกือบ500 โลเนี่ย4 ตัว
โอ้โห ยิมยังเข้ามาแล้วเลย อ่ะพี่อ่ะฝากด้วยอ่ะพี่อ่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องเหน็บเนาะ
ครับอ่ะไปนี่ใช่ไหม
อ่า
วันหนึ่งกี่บาทเนี่ยอย่างงี้
โอ้รายอาชีพไม่แน่ไม่นอนครับราคา
นะฮะ ครับผมก็อยากถามพี่ว่าอย่างเงี้ยวันหนึ่งเนี่ยคือใช้เท่าไหร่อะไรยังไง
ใช้อะไรครับ
ไม่ใช่คือรายได้เนี่ยชั่วโมงเท่าไหร่
อ๋อมันคิดเป็นตัวครับ
เป็นตัวเลี้ยวไหมพี่หรือว่าตรงเลย
เลี้ยวข้างหน้าเนี่ยได้ครับ
ข้างหน้านู่นนะ
เนี่ยซ้ายไอ้ขวาเนี่ยครับ
ขวาเนี่ยเหรอพี่
ใช่ครับเนี่ยขวานี่เลย
เหรอฮะโอ้โหเฮ้ยพี่ต่อผมเลย
<laughs> ปล่อยเลยพี่ <laughs>
เฮ้ยโอ้โห เอาพี่อะไรครับ
ครับ
เชี่ย เฮ้ย
<laughs>
อาชีพนี้ไม่ใช่ใครเป็นก็ได้นะไม่ใช่แบบอยู่ๆแล้วอยากจะมาห้าวเข็นเห็นว่ามีรายได้ดีจะมาแบบเฮ้ยทำงาน 3-4 ชั่วโมงรับเงินแล้ว ไม่ได้นะ ยอมรับอาชีพพี่เขาเลย ไม่แข็งยิ่งทำไม่ได้นะและนี่เขายังไม่จบด้วยเขาต้องไปเข็นต่ออีก ใช่ไหม แล้วเราแค่แบบไม่ถึงรอบอะสภาพเป็นอย่างเงี้ยคือแบบหนักจริงยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้กับน้องผมนะฮะเรามาอาชีพเข็นหมูแล้วเดี๋ยวจะพาน้องจะพาไปดูอาชีพ แล่หมูหรือเขาเรียกตีหมูใช่ไหมกลางคืน ตีหมูนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณเคยสงสัยใช่ไหมว่ามีอาชีพอย่างนี้ด้วยในตลาด พูดถูกปะวะ <laughs>